สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้นั้น ผมจะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา ห้า บาทในสมัยรัชกาลที่ เก้า แบบ เก้าเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นแบบ ล่าสุด ของเหรียญห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แบบไหนที่มีราคาแพงสูงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีทั้งแบบราคา ถูกหรือว่าไม่มีราคาเลยนะครับแล้วก็ แบบราคาแพงนะครับมีสองแบบนะครับ แบบที่ยังไม่มีราคาแล้วก็แบบที่มีราคาแพงนะครับมีจุดดูจุดสังเกตนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับจะได้เข้าใจเป็นอย่างดีไม่งงไม่เข้าใจผิดไม่สับสนนะครับจะได้มีความรู้นะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอ ทางทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้น ก็คือแบบไม่มีราคานะครับ แบบไม่มีราคาก็จะเป็นโลหะสีเดียวนะครับก็เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ซึ่งทำมาจากโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งเหรียญนะครับสีเดียวเลยนะครับก็คือสีเงินนะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ส่วนแบบที่มีราคา สูงนะครับ ถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ จะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมต่อไปนี้นะครับ เห็นไหมครับก็ชมตามภาพเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่แบบโลหะสีเดียวแล้วนะครับ จะเป็นโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงินแล้วก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนเลยนะครับถ้าสภาพงดงามสวยๆนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ โลหะสองสีนะครับวงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงิน แล้วก็ ด้านในเป็นสีทองเหลืองนะครับ ก็ชมตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมณตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ มีอยู่จริงนะครับแล้วก็ เหรียญแบบนี้นั้น ถ้าเล่นหากันตามกลุ่มนักสะสมนั้นก็ ถ้าสภาพงดงามสวยๆก็ไม่ต่ำกว่าเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องเป็นแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ เป็นแบบโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงิน แล้วก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองนะครับแบบนี้ถึงจะมีราคานะครับ แต่ถ้าว่าเป็นโลหะสีเดียวทั้งเหรียญเป็นสีเงินนะครับ ที่ทำมาจากโลหะคิวโปรนิเกิลนั้นณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าเป็นแบบโลหะสองสีแบบนี้นะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงินแล้วก็ ด้านในเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ มีราคานะครับถ้าแบบนี้นะครับ